ประเทศไทยในปัจจุบันกำลังอยู่ในช่วงการพัฒนาขีดความสามารถทางการทหารที่สำคัญ โดยเฉพาะด้านขีปนาวุธซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่สะท้อนศักยภาพการป้องกันประเทศได้ชัดเจนที่สุด การที่กองทัพไทยมีความพยายามในการเสริมสร้างกำลังรบและระบบยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยทำให้หลายประเทศในภูมิภาคและแม้แต่ในระดับนานาชาติจับตามอง เพราะขีปนาวุธไม่ใช่เพียงแค่เครื่องมือโจมตี แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถในการป้องปราม และเพิ่มน้ำหนักทางการเมืองระหว่างประเทศด้วย เมื่อพูดถึงขีปนาวุธของไทยสิ่งที่ต้องพิจารณามีหลายด้านทั้งประสิทธิภาพการยิงความแม่นยำระยะยิงต้นทุนการจัดหารวมไปถึงค่าใช้จ่ายด้านการบำรุงรักษา ข้อมูลที่เปิดเผยต่อสาธารณะอาจมีจำกัด แต่จากการรวบรวมข้อมูลที่ปรากฏในช่วงหลายปีที่ผ่านมารวมถึงการเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน จะช่วยให้เราเข้าใจภาพรวมได้ชัดเจนขึ้น หนึ่งในระบบที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือการจัดหาขีปนาวุธจากจีน ไม่ว่าจะเป็น DF41 หรือระบบรุ่นอื่น ๆ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการป้องกันเชิงกลยุทธ์ จุดเด่นของขีปนาวุธจีนคือการมีรัศมีการยิงที่ครอบคลุมหลายพันกิโลเมตร ความสามารถในการติดตั้งบนรถยิงเคลื่อนที่ที่ทำให้ยากต่อการตรวจจับและที่สำคัญคือราคาที่ไม่สูงเท่ากับอาวุธจากสหรัฐอเมริกา หรือยุโรปเมื่อเปรียบเทียบแล้วไทยสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีขั้นสูงในราคาที่คุ้มค่า สมรรถนะของขีปนาวุธที่ไทยให้ความสนใจนั้นมีหลายระดับ ตั้งแต่ระยะใกล้ระยะกลางไปจนถึงระยะไกลขีปนาวุธระยะใกล้มักใช้เพื่อป้องกันชายฝั่งหรือการคุกคามจากเรือรบศัตรู ระยะกลางสามารถครอบคลุมพื้นที่การป้องกันเชิงยุทธศาสตร์เช่นปกป้องพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญขณะที่ระยะไกลหรือขีปนาวุธข้ามทวีป เช่น DF41 มีพิสัยการยิงไกลหลายพันกิโลเมตร ทำให้สามารถป้องปรามภัยคุกคามในระดับภูมิภาคได้อย่างแท้จริง ด้านราคานั้นถือเป็นประเด็นสำคัญที่ประชาชนมักวิพากษ์วิจารณ์ ข้อมูลที่มีการเปิดเผยโดยประมาณ ขีปนาวุธพิสัยใกล้ราคาตกอยู่ที่หลักไม่กี่ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งระบบส่วนขีปนาวุธพิสัยกลางมีราคาสูงขึ้นหลายเท่า ขณะที่ขีปนาวุธข้ามทวีปเช่น DF41 ราคาต่อหนึ่งหน่วยอาจอยู่ที่ประมาณ 20-25 ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับสัญญาและอุปกรณ์สนับสนุนที่มาพร้อมกัน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ที่ราว 700-900 ล้านบาทต่อหนึ่งระบบ ซึ่งถือว่าสูงแต่หากมองในแง่ความสามารถในการป้องปรามภัยคุกคามระดับประเทศ ราคานี้ก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ อีกปัจจัยหนึ่งที่ควรกล่าวถึงคือเรื่องการบำรุงรักษา ขีปนาวุธเป็นยุทโธปกรณ์ที่ต้องการการดูแลอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเชื้อเพลิงแข็งหรือระบบควบคุมการนำวิถี การมีบุคลากรที่ได้รับการฝึกฝนจากประเทศผู้ผลิตจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ประเทศไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาได้ส่งนายทหารและวิศวกรไปฝึกอบรมกับประเทศคู่ค้า ทำให้มั่นใจได้ว่าระบบที่ได้รับการจัดหาจะสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เมื่อพูดถึงสมรรถนะที่สำคัญที่สุดของขีปนาวุธ คงหนีไม่พ้นเรื่องความแม่นยำระบบรุ่นใหม่ที่ไทยมีการศึกษาหรือจัดหามักมีค่าความคลาดเคลื่อนเพียงไม่กี่สิบเมตรในระยะหลายพันกิโลเมตร ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามากเมื่อเทียบกับมาตรฐานในอดีต นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการติดตั้งหัวรบหลายแบบ ทั้งแบบธรรมดาและแบบพิเศษเพื่อรองรับภารกิจที่หลากหลาย ผลกระทบที่ตามมาเมื่อไทยเสริมกำลังด้วยขีปนาวุธพิสัยไกลคือการเปลี่ยนสมดุลทางทหารในภูมิภาค ประเทศเพื่อนบ้านย่อมจับตามองเพราะแม้ไทยจะประกาศชัดเจนว่าการจัดหาเพื่อป้องกันประเทศ ไม่ใช่เพื่อรุกรานแต่การมีขีปนาวุธพิสัยไกลก็ทำให้ศักยภาพทางการทหารของไทยสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด ส่งผลโดยตรงต่อการคำนวณเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศรอบข้าง ในแง่การเมืองระหว่างประเทศไทยต้องรักษาสมดุลทางการทูตเพราะการจัดหาขีปนาวุธจากจีนอาจทำให้สหรัฐอเมริกาหรือพันธมิตรตะวันตกมีท่าทีระมัดระวังมากขึ้น อย่างไรก็ตามไทยก็สามารถใช้สถานการณ์นี้เป็นประโยชน์ในการสร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ทำให้ประเทศมีทางเลือกมากขึ้นและไม่ถูกผูกขาดโดยมหาอำนาจใดมหาอำนาจหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีประเด็นด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศเอง การจัดหาขีปนาวุธจากต่างประเทศอาจถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการใช้งบประมาณจำนวนมหาศาล แต่ในทางกลับกันหากไทยสามารถถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วนมาสู่การผลิตหรือการซ่อมบำรุงภายในประเทศ ก็จะช่วยยกระดับศักยภาพอุตสาหกรรมการป้องกันของไทยเองในระยะยาว และยังสร้างงานให้กับคนไทยด้วย สิ่งที่ควรเน้นย้ำคือการมีขีปนาวุธไม่ใช่แค่เรื่องขององค์การแสดงแสนยานุภาพ แต่ยังเป็นการสร้างหลักประกันด้านความมั่นคง เมื่อประเทศมีศักยภาพการป้องกันที่สูง ศัตรูหรือผู้ที่คิดคุกคามย่อมต้องคิดทบทวนหลายครั้งก่อนจะลงมือ ทำให้สันติภาพในภูมิภาคมีความมั่นคงมากขึ้น อีกหนึ่งแง่มุมที่สำคัญคือการเปรียบเทียบราคาและสมรรถนะกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคอย่างเช่นเวียดนามที่มีการจัดหาขีปนาวุธจากรัสเซีย หรืออินโดนีเซียที่ให้ความสำคัญกับระบบเรือดำน้ำและขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ หากเปรียบเทียบแล้วการเลือกใช้ขีปนาวุธจากจีนของไทยทำให้ได้พิสัยไกลกว่าในราคาที่คุ้มค่ากว่า ในสายตาประชาชนไทยการใช้งบประมาณด้านการทหารมักเป็นเรื่องอ่อนไหว แต่หากมองในเชิงยุทธศาสตร์งบประมาณนี้คือการลงทุนเพื่อความมั่นคงของชาติ ความสามารถในการป้องปรามภัยคุกคามช่วยให้ประเทศสามารถพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงจากสงครามหรือการคุกคามจากภายนอก เมื่อพิจารณาโดยรวมแล้วการที่ไทยมีความสนใจและจัดหาขีปนาวุธพิสัยไกล เช่น DF41 ถือเป็นการก้าวกระโดดที่สำคัญสมรรถนะที่เหนือชั้นทางด้านพิสัยยิง ความแม่นยำการเคลื่อนที่ที่ยากต่อการตรวจจับ และราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพ ทำให้เป็นเครื่องมือที่มีคุณค่าอย่างยิ่งต่อความมั่นคงของชาติ แม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องค่าใช้จ่าย แต่หากมองถึงผลประโยชน์ระยะยาวแล้ว การลงทุนนี้มีความคุ้มค่า ท้ายที่สุดแล้วขีปนาวุธไม่ใช่แค่ยุทโธปกรณ์แต่คือหลักประกันความอยู่รอดของประเทศ เมื่อไทยมีความสามารถในการป้องปรามที่เข้มแข็ง จะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน และยังเพิ่มอำนาจการต่อรองในเวทีนานาชาติ ประเทศไทยจึงสามารถยืนหยัดอย่างมั่นคงท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลก